น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีรายการ Singha Idol ครับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับถ้าพูดถึงเชฟในบ้านเราเนี่ยนะฮะก็มีเชฟฝีมือดีๆ มากมายเลยทีเดียวครับ และวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดฝีมือนะฮะที่เป็นเชฟชื่อดังของเมืองไทยครับซึ่งเส้นทางของเชฟคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยที่โอ้โหได้สถิติเมืองไทยด้วยนะครับและวันนี้เขาผันตัวมาตามความฝันอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือการเป็นเชฟนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือบ้านของเขาครับเชฟอาร์ตสุภมงคลสุภพิพัฒน์นั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับเชฟท่านนี้กันเลยครับตามมาครับ
เชฟอาร์ตสุภมงคล สุภพิพัฒน์เป็นเซเลบริตี้เชฟที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ท่านหนึ่งของวงการเชฟเมืองไทยครับ โดยอดีตเขาเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำระดับทีมชาติเลยทีเดียว โดยการที่ชอบการทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก ประกอบกับการที่เชฟอาร์ตได้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองชอบมีให้เรียน จึงได้เลือกศึกษาต่อในด้านการทำอาหารที่วิทยาลัยดุสิตธานี และได้เดินทางไปเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์งานครัวของจริง จากร้านอาหารในประเทศเนเธอร์แลนด์ เชฟอาร์ตผ่านด่านทดสอบที่พ่อครัวเก่งๆ ต้องได้เจอกันทุกคน และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในด้านการทำอาหารอยู่นานจนช่ำชอง ก่อนกลับมาเปิดร้านอาหารในเมืองไทย ที่ย่านสุขุมวิทเอกมัย จนได้รับคำชื่นชมจากสื่อชั้นนำต่างๆ มากมาย วันนี้ครับ เราจะพาไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้กัน เชฟอาร์ตสุภาพมงคลสุภาพิพัฒน์
สิงห์ไอดอลครับตอนนี้โจ๊กนั่งอยู่ข้างๆไอดอลท่านนี้แล้วนะครับเชฟอาร์ตสุภมงคลสุภพิพัฒน์ครับสวัสดีเชฟอาร์ตครับครับผมวันนี้มาเป็นไอดอลของเรานะฮะก่อนอื่นผมขอถามพี่อาร์ตก่อนเลยว่า
สวัสดีครับ ครับผม
กับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างพี่
ตอนนี้นะครับก็ทำ ธุรกิจส่วนตัวก็ทำ Chef's Table นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทบุญรอด
ครับ
นะครับดูธุรกิจอาหารแล้วก็ดูโปรเจกต์ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ
อย่างที่นู่นเราก็ดูเรื่องอาหารอย่างนั้นไหมฮะ
ดูเรื่องอาหารด้วยครับร้านอาหารเพราะว่าค่อนข้างใหญ่มากที่นู่นอ่าฮะครับผม
หลักๆก็โดยรวมประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ความจริงก่อนที่พี่อาร์ตจะมาเป็นเชฟได้เนี่ยผมได้ข่าวว่าพี่นี่คือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยรุ่นเดียวกับฉลามนุกแถวๆนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนพี่ที่แบบว่าอยู่ดีๆเรา ว่ายน้ำเป็นนักกีฬาชอบว่ายน้ำ
อืม
เราชอบทำอาหารควบคู่ไปด้วยไหมพี่ตอนนั้นเด็ก
ก็ชอบตั้งแต่จริงๆก็ชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเรื่องทำอาหารอ่าฮะชอบทานชอบทำตอนว่ายน้ำแล้วก็อยู่กับ
ๆ
<coughs> อาหาร เราก็ต้องเลือกสรรอาหารดีๆ
เอาหมายความว่ายุคเป็นยุคที่เริ่มมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาแล้ว
ตอนนั้นก็ยังไม่เยอะขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเรา ระเบียบวินัยในตัวเองก็ต้องหาแต่อาหารดีๆ
อืม อืม
ทานนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
เพราะว่า มันจะซ้อมอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นเข้ามาอีกหลายๆอย่างนะครับตอนนั้นก็เหมือนกับเราก็ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองค่อนข้างสูงมันก็เป็นที่มาว่า คร่าวๆเรื่องว่ายน้ำนะครับตอนเปลี่ยนมาเป็นด้านนี้ได้ยังไงก็คือตอนนั้น มันจะมีช่วงที่ จะเข้ามหาลัยเนี่ยมันเหมือนกับ ต้องเลือกว่าจะเรียนอะไรตอนนั้นก็มีความคิดว่าอยากจะทำอาหาร
อืม
แล้วก็มีคนแนะนำว่าเนี่ยลองเรียนทางด้านนี้ดู
ตอนนั้นนี่อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกอะพี่
ตอนนั้นยังอยู่เมืองนอกอยู่ครับ
เราพี่อาร์ตไปเรียนที่ไหนบ้าง
ผมไปอยู่ฟลอริดาครับอยู่ไปอเมริกา
อืม ก็คือ high school ทั้งหมดเลยช่วงเวลานั้นก็จะอยู่
ใช่ช่วง
ไปไปกลับกลับเพราะว่าอย่างบางทีต้องมาแข่งทีมชาติก็กลับมา
ใช่ครับก็ไปไปกลับกลับแต่ก็ไม่ได้กลับมาบ่อยนะครับก็คืออย่างมากมันก็สัก2 ปีครั้ง
อืม
เพราะช่วงซีเกมเอเชียนเกมพวกนี้มันก็ทิ้งห่างกันประมาณสัก2 ปี
เราอยู่ที่ฟลอริดาแล้วเพื่อนก็จะนำบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากทำเกี่ยวกับอาหารเข้า U นี้สิมันคือที่ไหนครับพี่
ยังไม่ได้
เลือกขนาดนั้น
เลือกขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามีคนแนะนำเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดูแลนักเรียนเนี่ยแหละคล้ายๆเป็น
อืม
advisor
ครับ
ก็ญาติเขาก็เรียน culinary school ตอนนั้นก็แบบ
อืม
เฮ้ยมันคืออะไร ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักศัพท์คำนี้ culinary school ก็เลยเปิดอีกมันก็เอาโอเคเป็นเกี่ยวกับพวกทำอาหารอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ มันมีด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง เมืองนอกเขามีมานานแล้ว ถ้าเกิดกับคนไทยเนี่ย ยังเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วการทำอาหารสมัยก่อนก็ ไม่ได้เป็นที่ ยอมรับที่จะทำให้มันเป็นอาชีพที่มัน
มีเกียรติอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
มีเกียรติใช่ซึ่งก็เลยอ่ะโอเคตัดสินใจเรียนทางด้านนั้น มาจนถึงทุกวันนี้
คือเราก็ว่ายน้ำควบคู่ไปด้วยอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเลิกแล้วครับตอนนั้นเลิกว่ายน้ำแล้วมาเรียน
อ๋อเลิกเลย ตอนเรียนทำอาหารเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ทำอาหารก็
เขาเรียนแบบว่ามุ่งอย่างเดียวเลยไหมคือเขาไม่เรียนเลขไม่เรียนอย่างอื่นแบบบ้านเราที่แบบว่าต้องเรียนวิชา
อ๋อไม่ ไม่
basic แล้วก็เอาอย่างอื่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็คือเรียนวิชาพื้นฐานทั้งหมดแล้วก็มาเจาะว่า
อ่า พื้นฐานนี่หมายความว่าพื้นฐานในด้านการทำอาหารหรือว่าพื้นฐานรวมๆอ๋อ
ก็ พื้นฐานทำอาหารด้วย พื้นฐานโดยรวมทั้งหมดอ่าฮะ พื้นฐานโดยรวมทั้งหมดแล้วก็มา มาลงรายละเอียดคล้ายๆลงรายละเอียดเรื่องทำอาหาร
อืม
มากมากกว่าตอนที่เรียนก็รู้สึกว่าเออมันใช่มันเหมาะกับตัวเราเพราะเราชอบนี่ได้อ่าน
อืม
<coughs> พวก textbook ก็ยิ่งอ่านก็ยิ่งสนใจเพราะเราก็ได้ทำในสิ่งผมคิดว่าการที่เราได้เรียนหรือได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจและใส่ใจผมว่ามันเราจะทำอะไร ได้ดี
อืม
อือฮึ
คือเขาก็สอนเกี่ยวกับ basic เกี่ยวกับเรื่องอาหารชั้นสูงขึ้นไปมันเรียน อาหารประเภทไหนบ้างอะครับอยู่ที่นู่น
เรียนอาหารประเภทไหนก็คือพื้นฐานมันเลยก็คืออาหารเป็นพื้นฐานอาหารฝรั่งเศสนะพวกซอส
อืม
แม่ซอสซุป ต่างๆนะครับ basic cut วิธีการหั่นต่างๆ
อืม
มันก็ ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปแล้วก็เรียนพวก pastry เรียนพวกเบเกอรี่แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะมีแยกออกไปสำหรับคนที่
ใครจะเลือกอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ต้องเรียนอยู่กี่ปีครับตรงนั้น
ผมจบเป็นปริญญาตรีนะครับอือหือ
4 ปีอย่างเงี้ยครับ
4 ปีใช่มันเป็นปริญญาตรี
น้ำดื่มสิงห์